สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับเหมาะกับการออกไปร่วมงานบุญกันดีกว่านะครับดีกว่านอนปั่นป่วนอยู่กับบ้านและในเรื่องของการเงินนะครับก็ยังอยู่ในสภาวะที่ดีแค่มีช่วงสั้นๆที่ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยช่วยเหลือเท่านั้นเองส่วนในเรื่องของการงานนะครับก็อาจจะดูอืดๆลงบ้างแล้วก็คงต้องขอเวลากับการปรับตัวกับอะไรใหม่ๆและในเรื่องของความรักนะครับในเดือนนี้ถ้าไม่ไปโฟกัสในเรื่องอื่นบ้างก็อาจจะมีดราม่ามาเต็มๆส่วนเรื่องโชคลาภในช่วงต้นเดือนก็มาจากทางธุรกิจและทางรายได้ของคุณเองแต่ช่วงปลายเดือนโชคลาภจะมาจากทางเพื่อนเรามาดูรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับพบกับผม Ooh Chatuchak ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎกันนะครับว่าในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเขาจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้าง และก็ต้องบอกกันเช่นเคยนะครับว่านี่คือการทำนายทายทักดวงชะตาแบบรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎไม่ใช่เป็นการทำนายทายทักดวงชะตาแบบส่วนบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับซึ่งดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องตัวตนของคุณเนี่ยก็คือดาวจันทร์นะครับแต่อย่างที่เคยบอกกันไปเสมอว่าดาวจันทร์เนี่ยเขาเดินเร็วนะครับเพราะฉะนั้นการดูเกี่ยวกับโชคชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเขาก็จะมองในสองส่วนประกอบกันก็คือดูจากดาวจันทร์ที่เคลื่อนไปนะครับแล้วก็ดูจากลัคนาราศีกรกฎว่ามีดาวอะไรมาสัมพันธ์กับลัคนาของคุณหรือเปล่านะครับซึ่งในเดือนนี้นะครับชาวราศีกรกฎเนี่ยจะมีดาวเกตนะครับมาเล็งอยู่ทั้งเดือนเลยนะครับดาวเกตเนี่ยก็จะเป็นดาวที่เป็นดาวที่เกี่ยวกับการกระตุ้นนะครับเพราะฉะนั้นดาวเกตมาเนี่ยก็จะกระตุ้นความรู้สึกของคุณให้มันมีความชัดเจนมากขึ้นดาวเกตมาอยู่ในเรื่องของความรักเรื่องของคนรักนะครับก็อาจจะกระตุ้นเรื่องของความรู้สึกที่เกี่ยวกับความรักของคุณให้มันชัดเจนมากขึ้นและถ้ามองว่าดาวเกตเป็นเรื่องของเรื่องของทางบุญนะครับเวลาที่ดาวเกตมาเล็งนะครับก็เหมาะกับการที่คุณจะไปร่วมทำบุญออกไปร่วมงานบุญต่างๆซึ่งมันก็อาจจะหมายความว่าคุณเองเนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์หรือมีสถานการณ์ที่จะต้องไปร่วมงานบุญไปร่วมพิธีกรรมอะไรต่างๆบ่อยขึ้นนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นผลดีนะครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยดาวเกตที่กระตุ้นเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดความปั่นป่วนทางอารมณ์ขึ้นอย่างชัดเจนเพราะว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเป็นดาวจันทร์นะครับจริงๆเป็นคนเซนซิทีฟเป็นคนอ่อนไหวในเรื่องของความรู้สึกอยู่แล้ว ส่วนเรื่องเหตุการณ์ต่างๆนะครับก็จะมีเปลี่ยนไปตามที่ดาวจันทร์เขามีการเคลื่อนย้ายไปซึ่งผมก็จะบอกในจุดที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันเด่นๆขึ้นมานะครับคงไม่ได้บอกไปในทุกวันนะครับก็เริ่มต้นนะครับดาวจันทร์ก็จะอยู่ในเรื่องของภพสุภะนะครับซึ่งในช่วงนี้นะครับดาวจันทร์เนี่ยอยู่ในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่การสนับสนุนจริงๆเป็นภพที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าเวลาที่ดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยเขามีการโยกกับดาวราหูลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าราหูล่าจันทร์นะครับเวลาดาวราหูล่าจันทร์เนี่ยมันจะเกิดสภาวะของความดูไม่ค่อยมีเสน่ห์นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเกี่ยวข้องกับชาวกรกฎก็คือในช่วงนี้บางทีนะครับคุณก็อาจจะต้องเอ่อไม่แสดงความรู้สึกหรือไม่แสดงความโดดเด่นอะไรมากเพราะว่าบางทีการแสดงออกของคุณเนี่ยมันอาจจะทำให้ดูดูไม่ไม่น่ารักดูไม่ค่อยงดงามลักษณะนั้นนะครับบางทีอาจจะไปขัดตากับผู้หลักผู้ใหญ่ และต่อมานะครับในช่วงวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดนะครับดาวจันทร์เขาก็โคจรมาอยู่ในเรื่องของลาภะโชคลาภความสำเร็จเวลาตัวตนคุณมาอยู่ในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จมันก็จะเป็นช่วงที่คุณจะมีโชคมีลาภดีสำเร็จอะไรดีนะครับในช่วงนั้นก็จะมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาด้วยแล้วก็เวลาที่ดาวจันทร์มาอยู่ร่วมกับดาวราหูนะครับดาวคู่นี้จะเป็นคู่ของการให้เครดิตนะครับมันเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่เหมาะนะครับถ้าเกิดคุณจะร้องขอในเรื่องของความช่วยเหลือทางด้านการเงินหรือว่าคุณจะมีการทำเรื่องของการกู้การยืมอะไรต่างๆเนี่ยในช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะนะครับคุณจะมีโชคทางด้านการกู้ยืมมีคนให้เครดิตกับคุณและในช่วงวันที่แปดถึงวันที่สิบนะครับดาวจันทร์ก็โคจรเข้าสู่ราศีเมถุนในเรื่องของวินาศนะครับวินาศก็หมายถึงการสูญเสียการจบสิ้นนะครับลักษณะแบบนั้นนะครับซึ่งดาวจันทร์นะครับตัวตนของคุณเนี่ยเล็งไปก็เจอกับดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าของช่องอริเจ้าของเรื่องอริก็คือปัญหาอุปสรรคนะครับและในช่วงนั้นนะครับ ดาวอังคารเนี่ยวันที่เก้าเขาก็จะถอยหลังไปนะครับแล้วก็เดินถอยหลังอยู่ในเรื่องของสุภะเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่คนที่คอยให้ความช่วยเหลือซึ่งดาวอังคารนะครับในช่วงนั้นเนี่ยก็เล็งอยู่กับดาวอาทิตย์นะครับซึ่งดาวอังคารเล็งอยู่กับดาวอาทิตย์เนี่ยก็จะส่งผลในเรื่องของ อาจจะมีความขัดแย้งนะครับขัดใจ กับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยให้ความช่วยเหลือนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนี้นะครับวันที่แปดถึงวันที่สิบเนี่ยถ้าจะต้องมีการเจรจาอะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ควรจะสงบเสงี่ยมเจียมตัวไว้หรือว่าถ้าเกิดมันเลื่อนได้นะครับก็อาจจะเลื่อนไปในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยเหมาะผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยเอ็นดูเท่าไหร่และในช่วงวันที่สิบถึงวันที่สิบสองนะครับดาวจันทร์ก็เข้ามาอยู่ในบ้านตัวเองมีความเข้มแข็งดีนะครับคุณเองก็อาจจะมีความสมบูรณ์ดีเวลาดาวจันทร์ทับลัคนาเนี่ยดาวจันทร์ทับตัวเนี่ยเขาบอกว่าบางทีจะมีคนเอาของกินเอาอาหารการกินอะไรดีๆมาให้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น แต่ว่าในช่วงนี้นะครับที่คุณอาจควรจะต้องระวังนิดนึงนะครับก็คือ ระวังในเรื่องของความเชื่อนะครับในเรื่องของศรัทธาต่างๆเนี่ยเพราะว่าเวลาที่คุณเข้าไปในร่วมพิธีงานพิธีกรรมต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความเชื่อนะครับเพราะว่าในช่วงนี้นะครับลักษณะที่ดาวจันทร์กับราหูโยกกันเนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับจะเป็นจันทร์ล่าราหูนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของความเชื่ออาจจะมีการหลงเชื่ออะไรได้ง่ายนะครับและในช่วงนี้เนี่ยดาวพฤหัสตกอริด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระวังเรื่องการหลงเชื่ออะไรง่ายๆนะครับ ช่วงวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสี่ นะครับดาวจันทร์มาทับ นะครับมาร่วมอยู่กับดาวศุกร์นะครับซึ่งอยู่ในช่องการเงินตัวตนมาอยู่ในช่องการเงินนะครับและดาวศุกร์ที่มาเนี่ยมาจากเรื่องของโชคลาภนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่คุณเนี่ยสามารถทำธุรกิจมีเงินทองเข้ามาดีนะครับมองเรื่องของธุรกิจอะไรเนี่ยมักจะสำเร็จได้ดีสำเร็จได้ง่าย ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม นะครับดาวจันทร์เขาก็โคจรมาอยู่ในราศีธนูนะครับในเรื่องของอรินะครับแน่นอนครับเวลาตัวตนคุณไปอยู่ในเรื่องของอริมันก็จะมีเรื่องที่มันเป็นอุปสรรคมีเรื่องขัดข้องใจนะครับไม่ได้เป็นไปตามที่ต้องการนะครับแล้วก็ไปร่วมกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นเรื่องของคู่เรื่องของคนรักด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณมักจะแบบหงุดหงิดใจขัดใจกับคนรักอยู่ด้วยนะครับแล้วก็อาจจะต้องอยู่ในสภาวะจำยอมนะครับอาจจะไม่พอใจอาจจะขัดใจแต่ก็อาจจะต้องยอมคู่เพราะว่าดาวจันทร์กับดาวเสาร์เนี่ยเวลาอยู่ด้วยกันมันอยู่ในสภาวะที่ต้องจำยอมนะครับอาจจะจำยอมในสภาวะภายนอกแต่ในใจก็ยังคงขุ่นเคืองอยู่และในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับตัวตนของคุณก็ไปอยู่ในเรื่องของมรณะก็อาจจะมีเหตุที่คุณจะต้องเอ่อเดินทางไกลนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงนี้นะครับแต่ก็น่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางไกลนะครับหรือว่าอาจจะมีต้องไปร่วมงานที่เกี่ยวกับการสูญเสียต่างๆและในช่วงปลายเดือนนะครับ สามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับ คุณก็จะมาอยู่ในเรื่องของการงานเป็นช่วงที่คุณจะเข้ามาเรื่องนะครับมาลุยงานและนะครับในช่วงนี้นะครับมาเก็บรายละเอียดในเรื่องของงานเพียงแต่ว่าในช่วงนี้นะครับ คุณอาจจะต้องมีความละเอียดอ่อนมีความพิถีพิถันกับเรื่องของงานมากขึ้นนิดนึงนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยปกติดาวจันทร์เนี่ยนะครับ เป็นดาวที่มีความพิถีพิถันอยู่แล้วนะครับชาวกรกฎนะครับแต่ว่าในช่วงนี้นะครับดาวจันทร์เนี่ยมาเจอกับดาวมฤตยูซึ่งเดินถอยหลังเวลาคู่นี้เจอกันเนี่ยบางทีมันจะทำให้เกิด ความไม่ค่อยละเอียดไม่ค่อยรอบคอบนะครับ ก็อาจจะต้องพิถีพิถันให้มากขึ้น มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎกันบ้างนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวอาทิตย์นะครับซึ่งในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวอาทิตย์เขาก็โคจรอยู่ในราศีกันในเรื่องของสหัชชะสหัชชะหมายถึงเพื่อนฝูงสังคมหมายถึงการเจรจาต่อรองนะครับซึ่งการเงินของคุณเนี่ยก็ยังคงมีเรื่องของธุรกิจนะครับเรื่องของรายได้ที่เข้ามาอย่างดีนะครับอาจจะต้องมีการเจรจานะครับมีการร่วมทำธุรกิจร่วมกับเพื่อนฝูงนะครับซึ่งการเงินเนี่ยก็ยังคงมีเข้ามาอย่างดีเลยนะครับเพราะว่าในช่องการเงินของคุณเนี่ยก็มีดาวศุกร์มาโคจรอยู่ซึ่งดาวศุกร์เนี่ยเขามาจากเรื่องของโชคลาภนะครับความสำเร็จนะครับแล้วก็เรื่องของครอบครัวเรื่องของความมั่นคงนะครับคุณเองอาจจะได้รับการสนับสนุนในเรื่องการเงินจากทางครอบครัวด้วยเช่นกันนะครับและก็การเงินก็จะเข้ามาแบบค่อนข้างมั่นคงเลยและพอวันที่เก้าตุลานะครับดาวอังคารเขาก็ถอยหลังเข้าสู่ราศีมีนนะครับวันที่สิบดาวพุธถอยหลังเข้าสู่ราศีกันนะครับในเรื่องของการเงินนะครับก็ยังคงมีการเจรจาอาจจะต้องมีการร่วมกับเพื่อนฝูงนะครับเป็นเพื่อนที่มีหน้ามีตามีความโดดเด่นในสังคมนะครับเพราะว่าดาวพุธที่ถอยหลังกลับมาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของเพื่อนแล้วก็ได้ตำแหน่งเกษตรและก็ตำแหน่งมหาอุดนะครับก็คือเพื่อนฝูงที่มีความมั่นคงนะครับมีความโดดเด่นในสังคมนะครับก็อาจจะมีการร่วมทำธุรกิจทางด้านการเงินกันแต่ในช่วงนี้นะครับสำหรับที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนทางด้านการเงินเนี่ยก็อาจจะ ไม่ได้ช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่เพราะว่าดาวอังคารที่ไปอยู่ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับกับดาวการเงินของคุณเนี่ยเป็นคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับช่วงสั้นๆนะครับเก้าถึงสิบเจ็ด ตุลานะครับก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่ได้ช่วยส่งเสริมในเรื่องการเงินในช่วงนี้นะครับและพอสิบเจ็ดตุลานะครับดาวอาทิตย์ก็โคจรไปอยู่ในเรื่องของพันธุในเรื่องของครอบครัวเรื่องของความมั่นคงนะครับในช่วงนี้นะครับในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยก็อาจจะมีการเจรจามีการทำข้อตกลงอะไรกันที่ชัดเจนขึ้นนะครับอาจจะเป็นการทำข้อตกลงทางคำพูดกันก่อนอาจจะยังไม่ไม่ได้มีการเซ็นสัญญาต่างๆแต่มันจะชัดเจนและมั่นคงมากขึ้นเพราะว่าในเรื่องของพันธุเนี่ย อีกความหมายหนึ่งนะครับนอกจากครอบครัวนอกจากอสังหาริมทรัพย์แล้วเนี่ยก็หมายถึงสัญญานะครับเพราะพันธุมันหมายถึงพันธะที่เกี่ยวกับสัญญาก็ได้มันหมายความว่าคุณจะมีความชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของการเงินในช่วงนั้นจนถึงสิ้นเดือนเลย และสำหรับเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวอังคารนะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ย ดาวการงานของคุณนะครับก็ยังโคจรอยู่ในบ้านตัวเองนะครับก็ถือว่าการงานยังมีความเข้มแข็งยังมีความมั่นคงนะครับถึงแม้จะมีการเดินถอยหลังนะครับทั้งดาวอังคารที่ร่วมกับดาวมฤตยูก็ถอยหลังทั้งคู่นะครับการงานก็อาจจะดูอืดๆลงบ้างดูเหนื่อยๆลงบ้างนะครับ แล้วก็พอ หลังวันที่เก้านะครับดาวอังคารเนี่ยเขาก็จะถอยหลังเข้าสู่ราศีมีนนะครับในเรื่องของสุภะนะครับเรื่องของความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของคนช่วยเหลือซึ่งพอดาวอังคารนะครับถอยหลังมาอยู่ในราศีมีนในเรื่องของสุภะผู้หลักผู้ใหญ่ความก้าวหน้าความเจริญต่างๆเนี่ยนะครับดาวอังคารเนี่ยก็เล็งมาเจอกับดาวอาทิตย์นะครับซึ่งคู่นี้เป็นคู่ศัตรูกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับดาวอังคารเนี่ยมาจากเรื่องของการงานนะครับแล้วก็อีกความหมายหนึ่งก็มาจากเรื่องของปุตตะหมายถึงอะไรใหม่ๆนะครับอาจจะเกิดความไม่ค่อยลงตัวกับงานที่เป็นลักษณะใหม่ๆที่มันมีการเพิ่มเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาหรืออาจจะมีเรื่องของการมีเจ้านายใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะครับซึ่งก็เป็นช่วงสั้นๆนะครับที่คุณเองเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวมันก็เลยเกิดการขัดข้องขัดแย้งกันนะครับในช่วง ตั้งแต่ เก้า ถึง สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับและเดี๋ยวพอ สิบ นะครับดาวพุธเขาถอยหลังมาพอ สิบเจ็ด ดาวอาทิตย์ย้ายออกไปนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องการงานของคุณก็ปัญหาก็น้อยลงและไม่เกิดความขัดข้องขัดแย้งอะไรแล้วนะครับและในช่วงปลายเดือนช่วง ยี่สิบสี่ นะครับดาวศุกร์เนี่ยเขาก็โคจรเข้ามานะครับมาอยู่ในเรื่องของการเจรจานะครับเรื่องของการตกลงเรื่องของสังคมต่างๆเนี่ยซึ่งดาวศุกร์มาจากเรื่องของโชคลาภความสำเร็จนะครับและดาวศุกร์เล็งไปเจอกับดาวอังคารซึ่งคู่นี้เขาเป็นคู่มิตรกันเพราะฉะนั้นในเรื่องการงานของคุณเนี่ยก็จะมีคนที่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนเป็นมิตรที่ดีมาช่วยส่งเสริมในเรื่องการงานของคุณนะครับอาจจะมีการส่งเสริมในเรื่องของการเจรจาการทำข้อตกลงต่างๆส่งให้เกิดผลดีกับเรื่องการงานของคุณด้วยเช่นกันและในช่วงนี้นะครับเนื่องจากว่าถึงแม้ดาวอังคารจะเดินถอยหลังแต่ว่ามีคู่มิตรที่ดีมาสัมพันธ์ถึงกันก็อาจจะหมายความว่าในเรื่องการงานของคุณเนี่ยอาจจะงานเก่าๆที่คุณเคยได้ทำไว้ผลงานเก่าๆเนี่ยก็อาจจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอีกครั้งหนึ่งด้วยเช่นกัน มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎกันบ้างนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวเสาร์นะครับซึ่งดาวเสาร์เนี่ยในเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับดาวเสาร์ก็ยังโคจรอยู่ในราศีธนูนะครับในภพอรินะครับก็อริหมายถึงปัญหาอุปสรรคความขัดข้องใจต่างๆนะครับแน่นอนครับเวลาที่ดาวความรักไปอยู่ในเรื่องของอริคุณก็คงอยู่ในสภาวะที่มันก็อาจจะไม่ได้ดูหวานแหววไม่ได้ดูสดใสสดชื่นสักเท่าไหร่ในเรื่องของความรัก แต่อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่า คุณเองนะครับแล้วก็คนรักของคุณเนี่ยอาจจะต้องไปอยู่ในสภาวะของการที่จะต้องไปร่วมกันแก้ไขปัญหานะครับต่างๆคือไม่ใช่เฉพาะปัญหาในเรื่องของความรักนะครับบางทีอาจจะต้องมีปัญหาในเรื่องของเรื่องของธุรกิจเรื่องของการงานที่จะต้องไปร่วมกันในการแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นบางทีก็อาจจะไม่ได้มาใส่ใจกันในเรื่องของความรู้สึกของความรักกันสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นความรู้สึกในเรื่องของความรักก็อาจจะไม่ได้สดใสอย่างที่ควรจะเป็นนะครับและยิ่งในเดือนนี้นะครับดาวเสาร์เนี่ยเขาก็มาเดินไปข้างหน้าปกติแล้วนะครับเวลาดาวเดินไปข้างหน้าปกติเนี่ยมันก็จะมีความชัดเจนขึ้นนะครับเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยดาวเสาร์มีการถอยหลังนะครับบางทีความรู้สึกนะครับที่แสดงต่อกันมันก็จะเป็นการอึนๆนิ่งๆนะครับแต่พอดาวมาเดินไปข้างหน้าปกติเนี่ยมันก็จะแสดงกันอย่างชัดเจนนะครับเวลาหงุดหงิดก็หงุดหงิดชัดเจนเวลาไม่พอใจก็ไม่พอใจชัดเจนนะครับและยิ่งในเดือนนี้ดาวเกตนะครับมาโคจรอยู่ในเรื่องของคู่ครองเรื่องของความรักของคุณนะครับมันก็มีความชัดเจนขึ้นในเรื่องของความรู้สึกเพราะว่าดาวเกตเนี่ยเขาจะเป็นดาวที่มีหน้าที่ในการกระตุ้นนะครับในทุกๆเรื่องนะครับและยิ่งเขามาอยู่ในเรื่องของความรักมันก็จะกระตุ้นความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับความรักเกี่ยวกับคู่ของคุณ สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับในเดือนนี้นะครับ เวลาคุณเหงาคุณก็จะรู้สึกเหงาแบบเหงาเต็มๆนะครับเวลาคุณรู้สึกน้อยใจคุณก็จะแบบน้อยใจแบบหดหู่เลยเหมือนกันเพราะฉะนั้น คุณก็จะต้องรู้นะครับว่าในเดือนนี้ความรู้สึกของคุณเนี่ยมันจะมาแบบมาเต็ม เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องไปโฟกัสในเรื่องอื่นบ้างนะครับและถ้ามองเรื่องของดาวเกตเป็นเรื่องของเกี่ยวกับบุญเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็อาจจะเป็นช่วงที่เหมาะนะครับที่เวลามีดาวเกตมาเล็งเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงที่เหมาะที่คุณควรจะออกไป ทำบุญออกไป กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งเป็นช่วงที่เหมาะถ้าคุณไปโฟกัสกับเรื่องพวกนั้นนะครับความปั่นป่วนทางอารมณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ยมันก็อาจจะดูเหมือนจางๆไปนะครับมันก็จะไม่ค่อยรู้สึกมีดราม่ากับเรื่องของความรู้สึกสักเท่าไหร่และสำหรับคนโสดนะครับในช่วงนี้นะครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับเนื่องจากการที่ดาวเกตมาเล็งนะครับแล้วก็อยู่ในเรื่องของความรักมันเป็นเดือนที่คุณเองเนี่ย ในเรื่องของความรู้สึกอย่างที่บอกนะครับมันจะมีความรู้สึกออกมาอย่างเต็มที่ในเรื่องเกี่ยวกับความรักเพียงแต่ว่าสภาวะหรือสถานการณ์เนี่ยในเรื่องของคนรักที่จะเข้ามาปฏิสัมพันธ์เนี่ยมันไม่เอื้อนะครับมันไม่สอดคล้องมันไปอยู่ในเรื่องของอริก็อาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาหรือว่าเวลาที่มีเข้ามาก็ มักจะก่อให้เกิดปัญหาขึ้นได้เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องอดใจรอไปอีกหน่อยครับ มาดูเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีกรกฎกันบ้างนะครับ ตั้งแต่หลังจากที่ดาวราหูย้ายนะครับดาวราหูเนี่ยก็เข้าสู่ในเรื่องของโชคลาภของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับจริงๆแล้วเนี่ยดาวที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภของชาวราศีกรกฎก็คือดาวศุกร์นะครับแต่เนื่องจากว่าปีครึ่งต่อจากนี้นะครับมีดาวราหูเนี่ยเขามาโคจรอยู่ในเรื่องของโชคลาภนะครับและดาวราหูเนี่ย ก็มาจากเรื่องของมรณะนะครับมรณะหมายถึงที่ไกลการสูญเสียโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเรื่องของความเสื่อมต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเหตุการณ์หลักๆของชาวลัคนาราศีกรกฎที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเนี่ยถ้าเกิดคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะครับหรืออะไรที่มันทำอยู่ในที่ไกลๆนะครับหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเสื่อมความสูญเสียหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเก่าๆถือว่าจะเป็นปีครึ่งที่ดีที่คุณจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องเหล่านั้นจะสำเร็จได้ดีนะครับเพราะว่าดาวราหูเนี่ยมาโคจรอยู่ในเรื่องของโชคลาภนะครับถึงแม้มันจะมีความวุ่นวายอย่างที่เราเข้าใจกันนะครับว่าเวลาราหูไปอยู่ช่องไหนก็จะวุ่นวายช่องนั้นนะครับมันมีความวุ่นวายแต่มันก็จะสำเร็จดีในเรื่องที่เป็นลักษณะแบบนั้น แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความเสื่อมไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องในที่ไกลๆนะครับในเรื่องของโชคลาภของคุณเนี่ยคุณก็มีความวุ่นวายนะครับกับเรื่องโชคลาภและบางทีโชคลาภที่คุณได้รับเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็นโชคลาภที่บางทีมันก็จะแฝงมาเรื่อง อ่ากับความสูญเสียนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ปีครึ่งต่อจากนี้นะครับเวลาที่คุณมีเรื่องของความสำเร็จมีเรื่องของโชคลาภอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณนะครับคุณก็ควรจะมีการแบ่งเงินทองที่ได้จากโชคลาภต่างๆเหล่านั้นนะครับไปในการบริจาคไปในการทำบุญอะไรต่างๆนะครับเพื่อเป็นการทำบุญทำกุศลต่างๆนะครับเพื่อลดการสูญเสียที่จะเกิด ตามขึ้นมาจากการที่มีโชคลาภขึ้นมานะครับเพราะว่าดาวราหูเนี่ยเขามาจากเรื่องของการสูญเสียด้วยนะครับ นี่คือลักษณะหลักๆของชาวลัคนาราศีกรกฎปีครึ่งต่อจากนี้ไปส่วนรายละเอียดในแต่ละเดือนก็ขึ้นอยู่กับว่าดาวศุกร์เนี่ยเขาไปอยู่ตรงไหนแล้วก็มีอะไรมาสัมพันธ์กับดาวศุกร์และเรื่องของโชคลาภอย่างเช่นในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ต้นเดือนเลยเนี่ยดาวศุกร์นะครับก็โคจรไปอยู่ในเรื่องของการเงินนะครับนั่นหมายความว่าในช่วงต้นเดือนนะครับเรื่องของโชคลาภของคุณเนี่ยก็จะมาในเรื่องของการเงินการทองของคุณมาจากเรื่องธุรกิจเรื่องรายได้ที่คุณทำอยู่นะครับเงินทองก็ยังคงมีเข้ามามีโชคมีลาภอย่างดีนะครับ และพอหลังวันที่ยี่สิบสี่นะครับ ดาวโชคลาภของคุณเนี่ย ก็จะ เดินหน้าไปอยู่ในราศีกันนะครับแต่จะเดินหน้าแบบเดินหน้าเร็วๆนะครับไปอยู่ร่วมกับดาวพุธซึ่งเขาเป็นเจ้าของช่องเรื่องของสหัชชะอยู่แล้วนะครับเอ่อเรื่องของเพื่อนฝูงเรื่องของสังคมเรื่องของการเจรจาสื่อสารนะครับนั่นหมายความว่าโชคลาภของคุณเนี่ยก็จะเข้ามาจากทางเพื่อนๆนะครับจากการร่วมกับสังคมร่วมกับคนหมู่มากและดาวพุธที่อยู่ร่วมเนี่ยนะครับเขาก็ได้ตำแหน่งเกษตรได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับก็อาจจะเป็นที่โชคลาภของคุณก็จะเข้ามาจากทางเพื่อนฝูงที่มีความโดดเด่นในสังคมเพื่อนฝูงที่มียศถาบรรดาศักดิ์มีการได้รับการยอมรับในสังคมนะครับเพราะฉะนั้น และดาวศุกร์เนี่ยนะครับเขาเดินเร็วบางทีอาจจะมีโอกาสมีโชคลาภเข้ามาแบบเร็วๆเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมองและก็คว้าโอกาสเอาไว้นะครับแต่โชคลาภที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้โชคลาภอะไรที่ใหญ่มากนะครับถึงแม้ว่าดาวศุกร์เนี่ยเขาจะมาอยู่ร่วมกับดาวเจ้าของบ้านเองเลยนะครับซึ่งมีความแข็งแรงมีความโดดเด่นมากนะครับแล้วก็เป็นดาวคู่ธาตุกันด้วยส่งเสริมกันดีนะครับเพียงแต่ว่าดาวศุกร์ที่เขามาอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยเขาได้ตำแหน่งนิดนะครับกำลังของเขามีน้อยนะครับแต่ในเรื่องของโชคลาภก็ถือว่ายังคงจะมีนะครับเพราะว่าอยู่ร่วมกับดาวคู่ธาตุน้ำนะครับแล้วเล็งไปก็เจอกับดาวคู่มิตรเพราะฉะนั้นโชคลาภก็จะยังคงมีอยู่แต่ว่าก็อาจจะไม่ใช่โชคลาภที่เป็นก้อนใหญ่โตอะไรมากนะและสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนว่าในช่วงปลายเดือนนะครับหลังวันที่ ยี่สิบสี่เนี่ยโชคลาภของคุณนะครับจะมาจากทางที่ร่วมอะไรกับเพื่อนฝูงนะครับคนที่มีความโดดเด่นในสังคมมียศมีตำแหน่งในสังคมหรือโชคลาภจะมาจากเรื่องราวอะไรที่มันเป็นเรื่องเด่นๆในวงสังคมของคุณคุณก็อาจจะเอาลองมาคำนวณดูส่วนในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับดาวโชคลาภก็คงเป็นเรื่องของการทำธุรกิจของคุณนะครับมาจากเรื่องการสร้างธุรกิจของคุณซะมากกว่านะครับ และในช่วงเดือนนี้นะครับถ้ามองในเรื่องของการลงทุนหรือการเสี่ยงโชคเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะกับการลงทุนหรือการเสี่ยงโชคอะไรแบบใหญ่ๆหรือหนักๆนะครับเพราะว่าถ้ามองในเรื่องของการลงทุนและการเสี่ยงโชคเนี่ยดาวที่เกี่ยวเรื่องกับการลงทุนและการเสี่ยงโชคเนี่ยก็คือดาวอังคารซึ่งในช่วงนี้เขาก็ยังโคจรแบบเดินถอยหลังอยู่เพราะฉะนั้นก็อาจจะยังไม่เหมาะกับการลงทุนอะไรหนักๆหรือว่าเสี่ยงโชคอะไรใหญ่ๆนะครับก็อาจจะมีได้บ้างแต่ว่าไม่ควรที่จะใหญ่มาก และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในแบบของ Ooh Chatuchak นะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้ด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผม Ooh Chatuchak สวัสดีครับ